สาวๆที่ชอบไปทำสีผม
อืม
ต้องฟังไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่านะคะการที่เราใช้สารเคมีนะคะเอาไปย้อมผมนี่แหละทำบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อตับกับไตด้วย
อืม
นะคะแต่ว่าข้อมูลในตรงนี้ค่ะเป็นงานวิจัยในต่างประเทศนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางนายคารมพลพรกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องนี้ด้วยนะคะจากกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวผ่านสื่อออนไลน์ว่าการใช้ยาย้อมผมบ่อยๆนะคะเป็นอันตรายต่อตับหรือว่าไตนั้นนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ก็ได้มีการชี้แจงข้อมูลดังกล่าวเป็นรายงานในต่างประเทศพบผู้ป่วยบางรายค่ะมีความผิดปกติของตับและก็ไตสัมพันธ์กับการสัมผัสยาย้อมผมแต่จำนวนเคสก็ไม่ได้มากนะคะปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่าสารเคมีที่ใช้เป็นส่วนประกอบในยาย้อมผมเป็นอันตรายต่อตับหรือว่าไตนะคะแต่การสัมผัสสารเคมีบ่อยหรือว่านานเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งการระคายเคืองหนังศีรษะและก็การแพ้ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลทั้งนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้มีการตรวจสอบยาย้อมผมอย่างสม่ำเสมอพบว่ายาย้อมผมที่มีเลขที่ใบรับจดแจ้งใช้ชนิดและก็ปริมาณของสารเคมีเป็นไปตามมาตรฐานสากลมีความปลอดภัยในการใช้ของผู้บริโภคนะคะก็คือให้มั่นใจได้เลย
ให้มั่นใจได้เลยนะครับทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านก็ได้กล่าวเสริมอีกนะครับว่าผู้บริโภคนะฮะควรเลือกซื้อเครื่องสำอางนะครับที่มีฉลากภาษาไทยระบุชื่อและก็ประเภทเครื่องสำอางนะครับแสดงชื่อสารนะฮะทุกชนิดที่ใช้เป็นส่วนผสมชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้านะครับพร้อมทั้งปริมาณสุทธิครั้งที่ผลิตเดือนปีที่ผลิตนะครับและปีที่หมดอายุด้วยนะครับและก็คำเตือนก็ต้องสำคัญด้วยเนาะพี่กุ้งเนาะที่ติดไว้ข้างฉลากนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะฮะต้องมีเลขที่ใบรับจดแจ้งนะครับผมที่ซื้อจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะครับผมมีหลักแหล่งแน่นอนและก็ร้านค้าออนไลน์นะฮะที่มีการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหากเพราะหากใช้แล้วเกิดปัญหาเนี่ยทางด้านหน่วยงานภาครัฐเขาก็จะตามตามตรวจสอบได้นั่นเองนะครับและทั้งนี้นะครับหากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับที่สงสัยว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะก็สามารถแจ้งหรือร้องเรียนไปได้นะครับที่สายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกหรือผ่านทางด้าน
ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะพี่กุ้งสามารถแอดเข้าไปได้นะครับที่ เอฟ ดี เอ ไทยนะครับหรือใครหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เล่น Facebook อยู่อยากจะสอบถามนะฮะด้านผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
สามารถสอบถามไปได้ทาง Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook ครับ เอฟ ดี เอ ไทยนะฮะหรือทางด้านอีเมลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปในอีเมลนะครับทุกท่านครับหนึ่งห้าห้าหก แอท นะฮะ เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม moph dot go dot th นะครับทางด้านตู้ปนนะครับก็ หนึ่งห้าห้าหก ปนฝนะฮะกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี หนึ่งศูนย์ ขออภัยครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองครับ
ค่ะก็สบายใจได้นะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะไม่มีผลนะคะคุณผู้ชมคะแต่ที่สำคัญก็คือว่าการสัมผัสสารเคมีบ่อยๆมันก็อาจจะมีผลแหละ
ครับ
นะคะต่อสุขภาพแต่ว่าถ้าหากว่านานๆทีเรามีการไปทำสีผมนะนะคะมันก็ยังไม่มีผลวิจัยในที่ประเทศไทยอันนั้นเป็นผลการวิจัยในต่างประเทศนะคะ